คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ มีคนแชร์นะครับ ข้อมูลแชร์ความคิดความเห็นมาว่า ประกันสังคมบอกว่าถ้าสูตรเก่าได้มากกว่าให้ใช้สูตรเก่าคำนวณเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่นะครับมีคนแชร์ความคิดความเห็นมาว่าประกันสังคมบอกว่าถ้าสูตรเก่าได้มากกว่าให้ใช้สูตรเก่าคำนวณ นะครับ อันนี้ต้องรอร่างพรบเลยนะครับ คือเวลาเขาเปลี่ยนแปลงสูตรคำนวณเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องนำเสนอกรรมาธิการก่อนใช่ไหมเข้าสภานำเสนอว่าเป็นยังไงรายละเอียดยังไงนะครับ มีความเห็นชอบ มีคณะกรรมการเห็นชอบหรือเปล่านะครับ แล้วร่างผ่านไหมนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านก็กลับมาแก้แล้วส่งไปใหม่นะครับ อันเนี้ย ภายในปีนี้นะครับ เขาส่งแน่นะครับร่าง พวกนี้แล้วก็คาดว่านะเท่าที่ผมฟังนะคาดว่าปี 69 นะครับ ปีหน้าจะได้ใช้สูตรใหม่นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูว่าสูตรใหม่ของประกันสังคมนะครับณตอนนี้ ยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรนะครับ มันมีแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ บอกว่าจะใช้ฐานเฉลี่ยนะครับ ทั้งตลอดที่ส่งประกันสังคมมา อย่างเช่นส่งมา300 วัน ส่งมา300 เดือนโทษทีส่งมา300 เดือนนะครับ ก็ใช้300 เดือนในการเป็นค่าเฉลี่ย นะครับของฐานเงินสมทบ นะแล้วก็หลายท่านก็กังวลว่ามันจะส่งผลต่อบำเหน็จบำนาญนะครับสำหรับคนส่งมาตรา33 มาตลอดชีวิตหรือเปล่า นะครับณตอนนี้ ถ้าบอกว่าส่งผลกระทบหลายคนอาจจะแตกตื่น ก็ต้องบอกว่ารอก่อนรอ ประกันสังคมประกาศใช้ แต่ถ้าใครอายุ 30 ต้นๆ 35 หรือ 40 นะครับ แน่นอนว่ามันจะส่งผลในอนาคต แบบเห็นภาพชัดอย่างแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะประกันสังคมในปี 69 จะมีการปรับฐานใหม่ นะเราใช้ฐานเดิมมา 25-26 ปีแล้ว ปีหน้าจะมีการปรับฐานใหม่ใช้ฐาน 17,500 บาทเป็น step step ไป ฐาน 17,500 บาท 3 ปี แล้วก็ปรับเป็น 20,000 บาทอีก 3 ปี แล้วก็สุดท้ายนะครับ ฐานจะอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับ 23,000 บาท เพราะนั้นการปรับฐานเนี่ย นะแล้วถ้าใช้สูตรใหม่ ก็อาจจะส่งผลกระทบ นะครับ อย่างมีนัยยะได้เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะสูตรเดิมมันใช้ 60 เดือนสุดท้าย ซึ่งไอตอน 60 เดือนสุดท้ายหรือ 5 ปีสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะจบที่ฐานเงินเดือนสูงสุด นะครับของ 23,000 นะครับ มีโอกาสได้บำนาญหลักหมื่นได้ ถ้าเกิดทำงานมานาน เพราะอายุทำงานบางคนทำงาน 30 ปีก็มีนะ 35 ปีก็มีนะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาทำงานไม่ถึง 30 ปี 35 ปี ผมบอกเลยว่าบางคนเขาทำงาน ตั้งแต่อายุ 20 อย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาส ที่ในช่วงทำงาน 20 ถึง 60 ปีเนี่ยคือ 40 ปีเลยนะมันมีโอกาสไปถึงระดับนั้นเลย เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสทำฐานเงินสมทบได้อยู่ที่ 23,000 ฐานสูงสุด ถ้าสูตรเก่าไม่มีปัญหาเขาได้บำนาญเต็มแต่ถ้าเกิดสูตรใหม่เนี่ยแล้วก็เริ่มใช้ปีหน้า มันจะมีผลกระทบ อย่างแน่นอนเพราะว่าค่าเฉลี่ยเราอยู่ที่ 15,000 ใช่ไหมสมมตินะค่าเฉลี่ยเราอยู่ที่ 15,000 ผลกระทบ ฐานเฉลี่ย กระทบแน่ นะครับ เพราะผมดูแล้วนะว่าในอนาคต คนที่ทำงานเรื่อยๆทำงานมานานไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาตรา39ยังไงเฉลี่ยแล้ว มีผลกระทบแน่นอนแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าร่างพรบมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมาอย่างเช่นมีการใช้ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ด้วย อย่างที่ ท่านนี้นะครับบอกมาเนี่ยคือ ถ้าสูตรเก่าได้มากกว่าก็ใช้สูตรเก่าสูตรใหม่ ได้มากกว่าให้ใช้สูตรใหม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อดีนะถ้าใช้แบบนี้ได้ นะแต่ถ้าความคิดเห็นของผมอะนะของแอดมินคนเดียวนะ ผมว่าเขาใช้สูตรเดียว เขาไม่ได้ใช้ผสมสูตรหรอกผมว่านะ ในความคิดความเห็นนะ ในฐานะที่ยังไม่ได้เห็นร่างอะไรเลยนะ เขา น่าจะใช้สูตรเดียว จบ คงไม่ได้ใช้ สูตรอะไร ไม่ได้ใช้ผสมสูตรผมว่าใช้สูตรเดียว แต่ถามว่า คนที่รับบำนาญเยอะๆแล้วล่ะ นะครับอย่างเช่นรับบำนาญ 5,250 บาทล่ะถ้าใช้สูตรใหม่เฉลี่ยแล้วมันจะส่งผลกระทบไหม นะครับผมมองว่า ถ้าใครที่รับบำนาญไปแล้วเนี่ย น่าจะรับบำนาญไปแล้วและเยอะเนี่ยน่าจะไม่ส่งผลกระทบ น่าจะกระทบ แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่ได้รับบำนาญน้อยๆหลักพันต้นๆ ก็จะขยับบำนาญมานะแต่สำหรับคนที่จะเริ่มรับบำนาญในปีที่ใช้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบได้ นะภาพรวม ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอ ว่าพรบ นะครับรายละเอียดเป็นยังไงไอ้ปรับสูตร ใหม่เนี่ย รายละเอียดเป็นยังไง นะแต่ในความคิดผมเนี่ย ไม่น่าจะใช้2สูตรควบคู่นะเขาน่าจะเลือกสูตร ใหม่เนี่ยแหละ ในการใช้ ซึ่งถ้าเลือกสูตรใหม่ อย่างผมอายุ ยังไม่40เลย แน่นอนภาพรวมยังทำงานได้อีก20ปีอย่างเงี้ย มัน มีผลกระทบ แน่นอน นะเพราะว่าฐานเฉลี่ยในอนาคต ถ้าใช้สูตรเดิมอ่ะฐานมันจะ 23,000 ใช่ไหมสูตรเดิม ฐานมันจะอยู่ที่ 23,000 แล้วในอนาคตนะในอนาคตพูดถึงอีก 6-7 ปีข้างหน้ามันจะอยู่ที่ 23,000 ซึ่งคนรุ่นใหม่ๆที่เข้าประกันสังคมเนี่ย นะครับถ้าเริ่มต้นด้วยฐานเดิม 23,000 เนี่ยมันก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรแต่ถ้าทำงานมา 10-20 ปีแล้วเนี่ย นะครับแล้วยังมีอายุงานที่สามารถทำได้อีก10ปี20ปีอาจจะส่งผลกระทบ แต่เยอะ มากน้อยเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นยังไง นะครับ เยอะไหมเหรอก็อาจจะหลักพันได้นะเพราะว่าฐานถ้าฐานใหม่มันห่างจากฐานเดิม อยู่ พอสมควรนะครับมันห่างจากฐานเดิมอยู่ประมาณ 8,000 บาทสำหรับฐานสูงสุด 23,000 บาทนะ ห่างจาก 15,000 อยู่ประมาณ 8,000 บาท ก็ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องดูนะ เพราะนั้นทุกท่านก็ อาจจะยังไม่ต้องไปตกใจก่อนเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้าดูแหละ นะครับเราทำได้แค่ติดตามข่าวสารแล้วก็เฝ้าดูทุกท่านมีความเห็นเป็น อย่างไรลองแชร์กันเข้ามาดูหน่อย นะครับว่า เห็นต่างเห็นด้วยยังไงแบบไหนหรือคาดว่านะครับประกันสังคมจะ มีมาตรการยังไงลองดู